ครับ Golfza ตากล้องรถซิ่งครับวันนี้พามาดูหัวเดี่ยวครับ อันนี้ป้ายแดงเลย นี่อันนี้ก็เป็นรถจากร้านอาร์ตนะครับเพิ่งทำเสร็จนะครับเดี๋ยวเราไปคุยกับช่างอาร์ตนะครับว่าคันนี้เข้ามาจากที่ไหนมาทำอะไรบ้างนะครับป้ายแดงคันนี้สวัสดีครับผม
สวัสดีครับวันนี้พามาดูรถลูกค้าอีกคันครับ
นี่ป้ายแดง
รถถุงลม ป้ายแดงเลย
อันนี้มาจากไหนครับเนี่ย
มาจากเพชรบุรีครับ
เพชรบุรี
ใช่ ก็ พวกกับคันที่แล้วเลยพี่
เป็นไอคันเสียโอมนะ
คันใช่ครับ
คันนี้คือมาสภาพไหนครับมาทำเนี่ย
มาก็คือออกจากศูนย์แล้วก็มาเลย
ออกศูนย์มาเลย
วิ่งใช่ก็มาจากนู้นก็วิ่งอยู่ประมาณ300กว่าโล400มาจากเพชรบุรีเลย มาเดิมๆเลย
คือแบบ เดิมๆสนิทมาเลย
ใช่ครับ
อันนี้ลูกค้าทำอะไรบ้างครับ
ก็ข้างนอกก็มีล้อ T8 นะครับล้อไทยหน้าหลังสีขาว ลูกค้าก็ไม่อยากได้แบบไม่ชอบเหมือนใครแปลกๆหน่อย
มัน เหมือนไอ้รถในเกมเลยนะแบบแนวการแต่งเขาอะ
ใช่ ใช่ครับ
เตี้ยหน้าหลังเลยอะ
เรียบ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 คลีนๆ
ใช่
ครับก็มีแปลงดุมหน้าหลังแล้วก็มีเบรก AP แล้วก็
อันนี้มันเป็นเอเบรกเอตัวเนี้ยมันกี่ pot นะ
6 pot
6 pot
ใช่เป็นแบรนด์ AP ใช่ครับ
มันดู คุมโทนเลยอะ
แปลกๆครับผมเข้ากับสติ๊กเกอร์ที่ก้านล้อด้วย
อันนี้คือปั๊มทำสีใหม่หรือว่ามันเป็นอย่างนี้แล้ว
เป็นปั๊มใหม่อยู่แล้วครับถ้าเป็น
อ๋อ
AP นะ
มีสีอย่างนี้แล้ว
ใช่ครับ
ไม่ค่อยมีคนใส่เนาะปกติจะเป็นแบบสีบอลๆนะ
ใช่ ครับก็เป็นข้างหน้าก็เป็นโช้คถุงลม
โช้คถุงลมโช้คเดิมไหมหรือว่าโช้คอะไร
ครับ ไม่ใช่ของเดิมครับก็เปลี่ยนใหม่เป็นโช้ควินเนอร์
โช้ควินเนอร์แล้วก็ใส่ถุงลม
ใช่ครับใช่ครับ
นี่ครับเป็นถุงลมหน้าหลังเนาะ
ใช่ ก็ลงได้มากกว่านี้ครับแต่จริงๆถ้าเอาขึ้นถังอ่ะมันจะเตี้ยอยู่อย่างนี้เลยแต่ว่าจัสซีมันติดพื้นแล้วคานเกียร์ต่อมันจิมันติดพื้นแล้วแต่ถ้าเป็น all new อะครับถ้าเป็น
อ๋อ
all new มันก็จะลงได้เยอะหน่อย แต่ถ้าเป็น
อันนี้ก็คือล้อไม่ค่อยแบะเยอะเท่าไหร่เนาะ
ใช่ครับ
พอแบบไม่น่าเกลียดนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปตั้งศูนย์อีกทีหนึ่ง
แต่เวลาเราขับมันก็จะตรงอยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ใช่เราขึ้น ก็จะเอาขึ้นมาตรง
นี่ ขึ้นก็แบบสูงเลยแหละ
ใช่ เอาไว้หลบ
ไว้แบบขับใช้งานนี่สบายเต็มที่เลยนะ
ครับผม แล้วจอดก็เอาลง
นี่ครับ
ประมาณนี้
และข้างหลังนี่คือสเต็ปเป็นไงมั่ง
ก็เป็น ถุงลมเหมือนกันแต่ว่าคันนี้จะเอาไว้ที่เสื้อเพลาครับก็ลูกค้าเขาอยากเอาไว้โชว์ด้วยก็เลยบอกลูกค้าทำทีเดียวไปเลย
เป็นเสื้อเพลา
จะได้ไม่ต้องมารื้อทำหลายรอบ แต่ว่าเป็นแค่4 วาล์วอยู่คันนี้ยังไม่เป็น8
มันเป็นสี่วาล์ว
ใช่เดี๋ยวมีคันหนึ่งกำลังทำเป็น8
คือ อ๋ออีกคันหนึ่ง
เป็น memory 5ระดับก็คือจะเป็น มันเป็น memory ไว้เลยว่าระดับ1 2 3 4 5ก็ ระดับ1ก็เตี้ยเท่านี้2ก็เตี้ยเท่านี้3 เตี้ยเท่านี้
อ๋อหรือคือเรากดเลือกได้เลยว่าจะเอาประมาณไหน
ใช่ครับ ใช่ครับก็สั่ง
มันจะได้ มันก็แบบไม่ต้องมาเลือกลมเนาะไม่ต้องมาเดาลมเอา
ใช่ ใช้งานง่าย smooth กว่าด้วย
อันนี้ก็เป็นยางหน้าหลังเบอร์เดียวกันไหมครับ
เบอร์เดียวกันครับเป็นแลนเซล265 35
เรเซล265 35
ใช่ ตัวใหม่ยางบางเพิ่งนำออกมา
สวยเลย
ใช่ครับ ถ้าข้างหลังอ่ะลูกค้าเขาอยากได้ถึงครอบแม็กครับพี่แต่คือ เวลาเราปล่อยข้างหน้าอย่างเงี้ย
มันก็จะ
มันจะซึมติดพื้นก่อนแล้วน้ำหนักมันเลยเทไปข้างหน้าตูนมันเลยกระดกขึ้นนิดนึง
มันคือไอตัวชัสซีมันเกยพื้นเนาะมันก็เลยทำให้ข้างหลังขึ้นมา
ใช่ ใช่แต่ถ้าไม่เกยเนี่ยมันก็ขึ้นมามันก็ติดแล้ว
ใช่นี่ไงประมาณนี้
ใช่ แต่ถ้าเอาหน้าลงมันก็ ตูดกระดก นิดนึง
ใช่ เนี่ย
ตูดกระดก
พอเอาหน้าลงอ่ะมันชัสซีมันเกยพื้นมันก็เลยขึ้นมาอย่างนี้นะครับ
ครับผม
สวยมากแบบมันคีนเหมือนรถในเกมเลยอะ
ใช่
คุมโทนขาวนะครับ
งบ เขาตั้งงบมา100,000แสนกว่าบาทรวมเบรกด้วยก็ประมาณแสนกว่าบาท
นี่คือจบเลยแสน
เดิมๆเลยเดิมเลยถุงลมหน้าหลังมีประกันหมดอันนี้จับเสื้อเพลาก็จะได้ความนิ่ม ก็เซตใหม่หมดเลยแหนบอะไรใหม่หมดใหม่ทั้งระบบเลย ถ้าอันไหนไม่ดีก็เปลี่ยนให้มันขับดีๆดีกว่ารถเดิมพี่ step เนี้ย
คือ
ขับดีกว่ารถเดิม
สบายเลยนะ
ใช่เพราะว่า หัวเดี่ยวอ่ะแข็งอยู่แล้วเขาทำมาเพื่อบรรทุก
ใช่
เราก็มาเซตให้มันนิ่มขับใช้งานได้วิ่งเตี้ยได้
คือแหนบหัวเดี่ยวกับแหนบสี่ประตูต่างกันไหมเดิมๆมาเลย
ต่างครับ
ต่างใช่ไหม
แหนบ4ประตูก็จะมีแหนบเมน2แผ่นแล้วก็แหนบทุกแผ่นหนึ่งแต่อันนี้ก็จะมี3แผ่นแต่ก็ พูดมันก็แล้วแต่คนไล่ครับบางคนก็ไล่ได้แต่สำหรับผม มันยังไม่ค่อยจบมันก็ใช้ได้เหมือนกันแต่ก็ยังไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่
คือพื้นฐานถ้าเป็นหัวเดี่ยวมาเดิมๆเลยเขาจะทำมาสำหรับบรรทุกเนาะเขาก็จะใส่แหนบแบบแหนบบรรทุกมาให้ 3แผ่นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ ใช่
มันก็จะแข็งหน่อย
ใช่ก็ใส่ถุงลมไปแล้วก็ไล่แหนบมันนิ่มๆหน่อยก็บรรทุกได้เหมือนกันทุกเป็นตันก็ทุกได้
นี่ภายนอกเขาแบบเดิมๆศูนย์เลยเนาะ
ใช่ครับเรียบๆลูกค้าใส่เบาะมาแล้ว
นี่เดี๋ยวเราไปดูเบาะหน่อย
ทำภายในมาแล้ว
นี่ภายในครับ
ใช่ เดิมๆเลย
เดิมๆออกจากศูนย์มามีเบาะ
ใช่ ก็ใส่เบาะแล้วก็มาเลย
คู่หนึ่ง นี่นะครับ นี่ก็ที่ร้านก็มีหมอนด้วยเหรอ
มีครับมี
อันนี้คือแจกหรือว่าแบบ
แจกครับแต่ว่าทำมานานแล้ว
อ๋อแจก มันแล้วแต่ step ใช่ไหม
ใช่
แล้วแต่ step ที่เราจะแจก เดิมๆป้ายแดงครับ
ใช่ แต่น่าจะไปแต่งต่ออีกเยอะนะพี่เห็นเขาบอกว่าเขาจะทำโชว์นะ
สวยมากคันนี้นะครับก็ ใครชอบนะครับหัวเดี่ยวทรงนี้ก็ลอง สอบถามร้านอาร์ตดูได้ครับ อันนี้คือถ้าพอทำถุงลมหน้าหลังมันจะไม่ใช่ทรงท้ายลากหมาแล้ว
ไม่ใช่ครับ
มันจะเวลาจอดก็จะสวยหน่อยนะครับ
ใช่ก็ดูแบบเรียบๆไปกับพื้นเลยกองไปกับพื้นอะไรเงี้ยครับ
เรียบๆเลย เกือบจะเป็นเมกานะถ้าเป็นแนวรถเก๋งเนาะ
ใช่ แต่ถ้าปล่อยลมก็ขี่ไม่ได้ไฟทั้งทางอ่ะ
<laughs> ไฟลุกเลย
ใช่แต่ว่าไม่อันนี้ดีกว่าเดี๋ยวดราม่าอีก
ใช่ <laughs> ครับนี่ ทรงสวยมากครับรอบๆ ตัวเบรกก็จะเด่นนะครับเพราะว่าเราเป็นสีขาวว่าเวลาโดนแสงมันก็จะกระทบ เข้าตัวจานเบรกนะมันก็จะสวยนะครับ แล้วถ้ายกหน้าหลังพร้อมกันนี้ทรงจะอยู่ประมาณไหน
ก็ พอเอาหน้าขึ้นปุ๊บท้ายเตี้ยเลย กระแทกเลย ก็
แล้วข้างหลังขึ้นนะ
ประมาณนี้
นี่ ทรงก็ไม่น่าเกลียดนะยกขึ้นนะ
ใช่ขับใช้งาน
ว่าแต่จริงๆเราใช้งานเราไม่ได้ยกขนาดนี้เนาะ
ใช่ก็
อันนี้
ถ้าขับใช้งานก็ เนี่ยนะ อยู่ประมาณนี้ วิ่งเตี้ยได้ทรงประมาณเนี้ย
นี่วันนี้กำลังนิ่มว่าถ้ายกสุดไม่ได้แข็งนะ
ใช่ มันใช้ลมข้างหลังอะผมเซ็ตไว้ใช้ลมได้ประมาณถึง40-50เลย คือรถเปล่าข้างหน้าก็อยู่ประมาณ80 70 80
นี่
แล้วแต่ลูกค้าชอบถ้าชอบแบบตึงๆหน่อยก็จะเซ็ตโช้คให้มันตึงๆหน่อย ใช่
นี่ก็ทรงใช้งานก็แบบยังไงก็ดูเตี้ยเหมือนเดิมเนาะว่าเราทำหน้าหลัง
เตี้ยครับ ถ้าเอาแบบไม่อยากขูดพื้นก็วิ่งสูงอีกนิดนึงก็ได้ใช้ได้เหมือนกันอันนี้ลมประมาณแค่30เอง ข้างหลัง
อันนี้ก็จบประมาณ แสนนิด
แสนนิดๆมาเดิมๆเลยแสนนิดๆอยู่ที่มันอยู่ที่ของครับว่าลูกค้าจะเน้นแค่ไหนแต่ลูกค้าคนนี้เขาก็
ๆจะเอา
อยากให้มันดีไปเลยทำทีเดียว
อันนี้คือแม็กก็มาเปลี่ยนที่นี่อะไรหมดทุกอย่างแล้วเดิมๆมาเลยเนาะ
ใช่ครับ เดินมาเลยมันเดินมาทุกอย่างเลย ก็คือมันแล้วแต่อย่างถุงลมเขาก็เอาหน้าหลังข้างหลังเขาก็ไว้ที่เสื้อเพลา เปลี่ยนโช้คด้วยโช้คหน้าหลังอะไรเงี้ย
แต่ถ้าเป็น step อื่นมันก็ราคาต่างไปอีก
ใช่มีแต่ราคาครับ เอาแพงกว่านี้ก็ได้ก็มีให้ได้เหมือนกัน
ก็มีเรื่องโช้คเรื่องอะไรด้วยมันก็เลยจะเพิ่มราคาตามนั้นเนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ มีหลายอย่างมันเปลี่ยนเยอะของเดิมแทบไม่ได้ใช้เลยช่วงล่าง
ใช่ ถ้าเป็นเฉพาะชุดถุงลมต้นๆก็ไม่ถึงแล้วนะ
ไม่ถึงครับไม่ถึง
ในอย่างไฟหน้านี่คือเขาเปลี่ยนมาแล้วใช่ไหมเนี่ย
เขาเปลี่ยนมาอยู่แล้วครับ แต่เพราะตัวหัวเดี่ยวไม่ใช่อย่างนี้อยู่แล้ว
เป็นตัวโลเลยเนาะหัวเดี่ยว
ใช่เปลี่ยนหมดเลยหน้าหลังเลย ไฟ
สวยจัดถ้าโดนแบบ กระจกเล็กๆคีนๆเนี่ยเนาะสวยมากเลย
ใช่ครับ แนวคลีนเลยคันนี้ครับบอกไม่ค่อยถ้าใส่ล้อก็ไม่ชอบแปลกๆหน่อยขอแปลกๆนิดนึง
ใช่ สวยมากคือดูผิวเผินก็คีนๆแต่ว่ามันก็เน้นใส่ของดีๆไปเนาะ
ใช่ครับ
เพิ่งทำเสร็จสดๆร้อนๆเมื่อกี้เองครับก็พามาดูนะครับคลิปคันนี้ ก็น่าจะประมาณนี้เนาะ
ครับผม
ก็
ประมาณนี้
ฝากร้านหน่อยฝากร้าน
ก็ฝากร้านอาการยางเกาะโพด้วยนะครับอยู่เกาะโพชลบุรีเลยพนัสมานิดนึง <coughs> ชื่อเพจก็ตรงตัวเลยครับอาร์ตการยางเกาะโพ มีทุกอย่างเลยครับช่วงล่างรองเท้าปรึกษาด้วยถ้ารถเตี้ยๆอย่างนี้ก็ทำหมดเลย
เรามีช่วงล่างอาจจะตั้งแต่ช่วงล่างทั่วไปล้อแม็กยางเบรกถุงลมอะไรเนาะ
ครับ ครับผม ครับผมมีหมดเลย
มีหมดเลยนะครับ
ตามมาคุยดู
นี่ ใครชอบแนวนี้ก็ลองไปติดตามดูได้ก็ช่องผมก็จะมี งานของร้านอาร์ตลงไว้หลายคลิปอยู่นะครับก็ลองไปดูได้ ก็คลิปนี้ก็น่าจะประมาณนี้ครับ
ครับผม
ฝาก ใครชอบก็ ส่งไปให้เพื่อนๆดูได้ครับก็ คลิปหน้าเราจะถ่ายอะไรก็รอดูนะครับขอบคุณครับ